ในอดีตเครื่องมือทางการทูตอาจเป็นเรือรบหรือเครื่องราชบรรณาการ แต่เมื่อเทคโนโลยีเจริญก้าวหน้าและการสื่อสารสามารถทำได้อย่างรวดเร็ว เพียงแค่ใช้ปลายนิ้วสัมผัสอุปกรณ์สื่อสารขนาดเล็ก อย่างโทรศัพท์มือถือ ผู้นำของประเทศต่างๆทั่วโลก รวมไปถึงนักการทูตยุคปัจจุบัน จึงหันมาใช้ Twitter เป็นช่องทางในการสื่อสาร เพื่อประกาศท่าทีด้านการต่างประเทศ และทำความเข้าใจกับประชาชน คาร์ล บิลต์ รัฐมนตรีต่างประเทศของสวีเดน ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีว่ามีวาทศิลป์แบบนักการทูต ก็เคยใช้ Twitter ในการกดดันรัฐบาลของประเทศอื่น เช่นเมื่อปีที่แล้วช่วงที่รัฐบาลบาเรนปราบปรามประชาชนที่ออกมาชุมนุมประท้วง บิลต์ทวิตข้อความหาชีคคาลิด อัลคาลิฟา รัฐมนตรีต่างประเทศของบาเรน ด้วยข้อความสั้นๆว่า พยายามติดตามประเด็นนี้จากคุณ แม้ว่า Twitter จะมีข้อจำกัดซึ่งกำหนดให้ผู้ใช้โพสต์ข้อความได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวอักษร แต่ข้อความที่ได้รับการถ่ายทอดออกมาในแง่การทูต ถือว่ามีความชัดเจนและมีพลังเป็นอย่างมาก กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐหันมาให้ความสำคัญกับการใช้เครือข่ายสังคมออนไลน์มากขึ้น โดยใช้เจ้าหน้าที่มากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ช่องทางสื่อสารข้อมูลด้านการต่างประเทศของสหรัฐ มีทั้ง YouTube Facebook Twitter รวมทั้งเครือข่ายสังคมออนไลน์ที่ได้รับความนิยมในประเทศต่างๆ เช่น วี เค ของรัสเซียเป็นต้น
The department, in fact, is bypassing traditional news outlets to try to,
ขณะที่ นักการทูตและเจ้า หน้าที่ของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐก็ได้รับการ
trying to connect directly and in real time with overseas audiences
สนับสนุนให้ ใช้โลกออนไลน์เป็นช่องทางในการสื่อสารเช่นเดียวกัน
in the throes of unrest and upheaval.
ล่าสุด สหรัฐจัดอบรมนักการทูต กว่า เก้าร้อย
In recent days, department spokesman
คน ที่ประจำการอยู่ในประเทศต่างๆทั่ว
P J Crowley has tweeted to knock down rumors, amplify U S policy positions,
โลกให้เรียนรู้วิธีการใช้สังคม ออนไลน์ในการปฏิบัติงานประจำวัน
and appeal for calm.
สำหรับสถานทูตสหรัฐและคริสตี้เคนนีเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทย ก็ใช้ช่องทางสังคมออนไลน์ที่ได้รับความนิยมทั้ง Twitter และ Facebook ในการประชาสัมพันธ์กิจกรรมของสถานทูต และจุดยืนของสหรัฐ รวมทั้งอำนวยความสะดวกและทำความเข้าใจกับประชาชนไทยในประเด็นต่างๆ ที่อาจมีผู้เข้าใจผิด
I want to start out with a broad question.
เฟอร์กัสแฮนสันผู้เชี่ยวชาญด้านการทูตออนไลน์เปิดเผยว่า
What is e-diplomacy
กระทรวงการต่างประเทศ
and how far-reaching is it going to be for how foreign ministries carry out uh,
สหรัฐหันมาใช้ สังคมออนไลน์สื่อสารกับ ประชาชนทั่วโลกเพื่อแสดงจุดยืนและความเคลื่อนไหวทางการเมือง นอกจากนี้ยังเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถให้ข้อมูลที่ถูกต้องได้อย่างรวดเร็ว หากมีการเข้าใจผิดหรือบิดเบือนข้อเท็จจริง เครือข่ายสังคมออนไลน์เป็นช่องทางสื่อสารที่มีต้นทุนต่ำ และสามารถส่งผลกระทบในวงกว้างได้ในเวลาอันสั้น แต่ผู้นำระดับสูงหลายคนก็หลีกเลี่ยงที่จะใช้ช่องทางเหล่านี้ในการสื่อสาร เช่นฮิลลารีคลินตัน
Significant that forty-five percent of all the natural disasters in the world
รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐ ที่ไม่เคยทวิตข้อความเลย
occur in